การแต่งตั้งผบ.ตร.โดยกตร.สรุปออกมาเรียบร้อยครับตอนนี้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเข้าสู่ตำแหน่งและว่ากันว่าในการประชุมถกเถียงกันอย่างมากมายถึงขนาดต้องใช้ร้อยกลยุทธ์ในการดับร้อนครับ
อย่างที่บอกนะครับเป็นกลยุทธ์ลับลวงตา สิ่งที่เห็นอาจจะไม่เช่นสิ่งที่เป็น
ครับ
<laughs> ครับ
คณะกรรมการกตร.ซึ่งมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานโดยตำแหน่ง
ครับ
ลงมติร่วมกันครับ
มีทั้งหมด11 16 ท่าน
16 ท่านครับ
มาจากโดยตำแหน่ง
10
10แล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒิ 6
ผู้ทรงคุณวุฒิ6ในจำนวนนั้นมีผู้ ไม่สามารถที่จะลงคะแนนได้4คนที่เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
4 คนนะ
4คนพี่วี
ก็เหลือ12อ่ะ
ก็เหลือ12จึงผลออกมา9 1 2ครับ
ครับ
9ลงมติ เห็นชอบตามที่นายกรัฐมนตรีเสนอ
ครับ
1ไม่เห็นด้วยครับ2งดออกเสียง
นี่ ลาด912โอ้โห
นี่ เห็นไหม
เลขสวยนะ นี่วันที่ไหนวะเนี่ย
แต่กว่ามาจะเป็นรหัส912ได้เนี่ย
โอ้โห
ไม่ธรรมดาครับ โอ้โหพี่วี ในมติเนี่ยเราจะเห็นร่องรอยอะไรบางประการเอามติก่อนนะในแง่ของตำรวจทั้งหมดลงมติหมดครับ อันนี้นะ ในแง่ของกตล.ที่เป็นนักวิชาการและเป็นบุคลากรข้างนอกที่มาจากผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยอันนี้น่าสนใจพี่วี
ครับ นี่คือ9ท่านที่เห็นชอบกับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนั่งผบ.ตร.
ใช่ แม้แต่ประธานตรวจสอบว่าด้วยเรื่องของการบุคคลบ้านของ บิ๊กโจ๊กก็ลงมติเห็นชอบครับ
บิ๊กคิงฉัตรชัยพรหมเลิศก็เห็นชอบครับ
เห็นไหมพลตำรวจเอกวินัยทองสองก็เห็นชอบ
นี่
มีพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์เท่านั้นครับคัดค้าน
แต่ตอนที่ลุงตู่จะตั้งตอนนั้นนะซึ่งตอนนั้นก็บอกว่าลุงตู่จริงจะตั้ง บิ๊กต่ออยู่แล้วนะมีข่าวเหมือนกันนะว่า
ครับ
นี่แหละฮะคนที่ค้านคนหนึ่ง
กับคนเนี้ย
ว่าให้ดูอาวุโส
ไว้ดูอาวุโส
ครับ
และตอนนี้ก็ยืนยันในหลักการครับ
นอกจากนั้นที่งดออกเสียงสองท่านเนี่ยนายกรัฐมนตรีฐานะประธานงดออกเสียงผมว่าปกติ ถึงแม้จะเป็นคนเสนอชื่อก็ตามเนี่ย
ครับ
นอกจากว่าคะแนนมันเท่ากันหรือว่าไม่นะถึงจะลงปกติแล้วประธานอย่างงดออกเสียงก่อนแต่ที่น่าสนใจคือฝั่งของผู้ทรงคุณวุฒิที่มาจากส่วนของ
จึงใช้สิทธิ์
พลเมืองพลเรือน
นี่คัดเลือกได้คะแนนเสียงมา 5,000 กว่าคะแนนนะลงมติ
ใช่คุณประทินสันติประภพนะครับ
ประทิตครับสันติประภพพี่ชายของวิรไทยสันติประภพครับ
ประทิตสันติประภพ ประทิตสันติประภพ
นี่คือ โครงสร้างใหญ่ๆครับตอนนี้ออกมาข้างนอกแนวทางต่างกันครับ เอกอังสนานนท์
เสียงข้างน้อย1 คน
ได้บันทึกไว้ในรายงานการประชุมเลยว่าการคัดเลือกผบ.ตร.ไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ตามที่กฎหมายกำหนดครับ
คือพลตำรวจเอกเนี่ยเขาบอกว่าต้องยึดอาวุโสเป็นหลัก เรียงตามลำดับเพราะบิ๊กต่อนี่คืออาวุโสระดับ4 เพราะฉะนั้นตามหลักการก็พยายามเน้นตรงนี้ยึดหลักตรงนี้นี่ฝั่งของเสียงน้อยแต่ฝั่งตัวแทนของเสียงข้างมากเขาบอกว่าในการคัดเลือกเนี่ยไม่ได้ยืนแบบไม่ได้ยึดว่าหลักเกณฑ์ไม่ได้บอกว่าต้องอาวุโสทั้งหมดต้องผสมผสานระหว่างอาวุโสกับคุณสมบัติแล้วก็คัดเลือกมา
ครับ ครับ
เนี่ยมีแค่นี้
และก็ไม่กลัวว่าจะถูกฟ้องด้วย
ครับ
เพราะแคนดิเดตทั้ง3คนน่ะ เป็นคนมีฝีมือหมดแหละ แต่ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่การตัดสินใจของกรรมการครับ
ก็บอกเนี่ยนะก็
พี่วี
บอกเนี่ยน้องๆทั้ง4คนเนี่ยเก่งหมดแหละแต่มันมีตำแหน่งเดียว
หลายคนในกตล.ก็วิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องของการถูกฟ้องพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์ ซึ่งเป็นคนคัดค้านออกมาเขียนใน Facebook ชี้แจงและบอกให้น้องๆมั่นใจได้ว่าตัวเองได้ทำหน้าที่และยืนยันว่า ไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดครับและแสดงความคิดเห็นโดยสมัครใจและใช้ดุลยพินิจภายใต้กรอบกฎหมายจะไม่ยอมอยู่ภายใต้อานัตของใคร
เออ
วางให้ดีนะ
เออ
เพื่อประโยชน์ขององค์กรตำรวจและบ้านเมืองครับ อย่างไรก็ตามนะครับ
ครับ
ประเด็นนี้หลายคนบอกว่าการแต่งตั้งรอบนี้ รวดเดียวจรวดพรุด เหตุเพราะว่าบิ๊กต่อเนี่ย
นี่ต้องเริ่มนี้
เป็นนายตำรวจที่พูดง่ายๆรวดเดียวขึ้นหมดตั้งแต่ระดับรองสารวัตรเนี่ยรองสารวัตรขึ้นสารวัตรเนี่ยใช้เวลา7 ปีครับ
7 ปีนะเริ่มต้นเนี่ยต้องบอกเป็นเริ่มต้นผบ.ตร.ที่เริ่มต้นชีวิตตำรวจเนี่ยอายุเยอะเลยนะเริ่มต้นที่อายุ33เลย
ครับ 3 ใช่
นะตั้งแต่ปีเนี่ยกุมภา
นั่นเข้าไปรองสารวัตร
41 48ขึ้นนะ
มาเป็นรองผู้กำกับ
ขึ้น
ปี55แล้วใช้เวลาเป็นผู้กำกับทั้งหมด4 ปีครับ
โอ้
หลังจากนั้น เป็นรองผู้บังคับการเนี่ยมีนา61เป็นผู้บังคับการ1 ตุลาใช้เวลา7 เดือนครับ
ตรงนี้ดูตรงนี้นะ
7 เดือนครับ
ผู้บังคับการปี61ตุลา1รองผู้บัญชาการตุลา62 63ผู้บัญชาการ64ผู้ช่วยผบ.ตร. 66ผบ.ตร.
เห็นไหมล่ะ
ตรงเนี้ย1 1 1 ปีเลยเอานี่65นี้ก่อนลองก่อน65เนี่ย
1 1 ในระนาบตั้งแต่ผู้บัญชาการผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและรองผบ.ตร.นี่เป็นระนาบที่ขึ้นเร็วที่สุดครับ
ครับ
1 ปี1 ปี1 ปีแล้วทำไมต้องเลือกบิ๊กต่อล่ะ
ครับ
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละครับทำไมต้องเลือกบิ๊กต่ออาวุโสอันดับ4เขาว่ากันว่าเรื่องนี้ต้องทำให้จบครับ
เพราะตอนแรกข่าวออกมาบอกว่าถ้ายังมีปัญหาข้อกฎหมายคุณสมบัติอะไรแล้วแต่เพราะมีกรรมการบางท่านเนี่ยทักท้วง ก็น่าจะเลื่อนไปก่อน
ครับ
ค่อยโหวตนะตั้งพลตำรวจเอกลอยเนี่ยรักษาการไปก่อนนั่นคือเมสเสจแรก
ครับ
แต่พอมีคำบอกว่า ทำให้จบ นี่แหละเลยจบครับ
นี่แหละครับจึงจบครับ
ทำไมทำให้จบจึงเกี่ยวข้องกับบุคคลสองคนนี้
ไม่รู้ต้องไปถามมาเอง
<laughs> ต้องไปถามเองเหรอ
การประชุมรอบนั้นก่อนการประชุมนะ
ไม่มี ครับ
พรุ่มเลยนายกรัฐมนตรีขอเชิญกตล.หารือนอกรอบ1 ชั่วโมง
ได้คำตอบไหม
และนายกรัฐมนตรีหลังจากนั้นไม่ตอบคำถามเพิ่งมาตอบคำถามวันนี้พี่วี
วันนี้ก่อนบินไปกัมพูชาเนี่ยท่านนายกมีคำถาม กับคำตอบทำไมถึงตั้งบิ๊กต่อครับ
ครับผม
กังวลในเรื่องของข้อกฎหมายด้วยไหมคะ
ไม่ครับไม่มีความกังวลครับเพราะว่าทำด้วยเจตนารมณ์บริสุทธิ์ครับและไม่รู้ด้วยอำนาจและมีการอภิปรายกันอย่างกว้างขวาง นะครับ ในที่ประชุมนะครับให้โอกาสทุกท่านมีการพูดนะครับให้ความเป็นธรรมกับแคนดิเดตทุกคน
เพราะผู้สื่อข่าวถามถึงว่าแล้วการเลือก่อาวุโสระดับ4ขึ้นมาเนี่ยจะกังวลถึงถูกฟ้องไหมข้อกฎหมายก็ไม่ได้กังวลเพราะบริสุทธิ์ทำด้วยบริสุทธิ์
นี ครับ บริสุทธิ์ว่ากันว่าการประชุมนอกรอบ
ครับ
นายกรัฐมนตรีได้มีการพูดคุยกับกตล.ทั้งหมดเลย
ถูก
ยกเว้นสองท่าน
แต่มีผู้สังเกตการณ์
ออกไปมีผู้สังเกตการณ์ด้วย
<laughs> คุณพิชิตชื่นบาน
ครับมีการหารือกันเรื่องคุณสมบัติโน่นนี่นั่นนายกรัฐมนตรีตั้งคำถามในที่ประชุม
ครับ
บอกว่าถ้าผมจะตั้งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผบ.ตร.เป็นผบ.ตร.เนี่ย มันจะมีแรงต้านไหม
จะมีแรงต้านไหมถามทุกคนที่นั่งตรงนั้น ก่อนประชุมจริงนะนี่วงเล็กก่อนใช่ไหม
ใช่
วงเล็กก่อน จะมีแรงต้านไหมคำตอบคืออะไรพี่โอ
เงียบ
อ๋อทุกคนพูดว่าเงียบเหรอ
หลังจากนั้นนายกปิดการประชุมเข้าห้องประชุมครับ และนายกรัฐมนตรีทำหน้าที่ประธานเปิดให้ที่ประชุมให้กรรมการทุกคนอภิปรายกันเรื่องนี้อย่างเข้มข้นที่สุด
ครับ
ทั้งในเรื่องคุณสมบัติทั้งในเรื่องของ คุณสมบัติในเชิงการบริหารการเป็นผู้นำปรากฏว่านี่
ใครก่อน
พลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์ พยายามชี้แจงในข้อกฎหมายตั้งแต่การคัดเลือกคือมาตรา 78
นี่มาตรา 78 เมื่อวานพี่โอก็พูดถึงแล้วนะ
ว่าการได้มาเนี่ย
โดยเสนอว่าข้อกฎหมายระบุว่าการพิจารณาแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้ยึดหลักอาวุโส มีความรู้ความสามารถและมีคุณธรรม
นี่
อ้างมาตรา 78
ประกอบกันครับเพราะฉะนั้นต้องอาวุโสก่อนแล้วหลังจากนั้นไปพิจารณาเรื่องอื่นการเอาคนอันดับ4ขึ้นมาท่านค้านครับ
หลังจากนั้นเป็นไงครับนายกฟังแล้วเป็นไงครับ
นายกรัฐมนตรีก็ปล่อยให้กตล.เนี่ยใช้เวลารับฟังทั้งหมด ครึ่งชั่วโมงโดยให้สำนักงานกฎหมายของกตรของตำรวจเนี่ยนะมาชี้แจงเรื่องคุณสมบัติอาวุโสความรู้ความสามารถซิว่าเป็นอย่างไรครับ
หลังจากนั้นนายกก็พูดในที่ประชุมหลังจากอภิปรายแล้วนะ
ครับ
พูดในที่ประชุมเสียงดังบอกไม่แน่ใจนะขึ้นว่า ได้รับฟังข้อมูลเรื่องคุณสมบัติอาวุโสความรู้ความสามารถของทั้งหมดแล้ว ผม ขอเสนอ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ปรากฏว่าพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์ยังไม่ยอมครับ ค้านอีกรอบหนึ่งแสดงความเห็นขอให้ข้อเสนอแนะว่า นายกรัฐมนตรียังยืนยันในหลักการเดิมหรือเปล่าเพราะอาจจะถูกฟ้องได้ เพราะในมาตรา 87 ตำรวจนายใดเห็นว่าการแต่งตั้งไม่ได้รับความเป็นธรรมสามารถที่จะร้องต่อคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาและพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์เนี่ยคือหนึ่งในตัวแทนของกตล.ที่ไปคัดเลือกการแต่งตั้งครับ
ครับ
มีประธานศาลโน่นนี่นั่นรวมกันเป็นหนึ่งชุดคอยรับเรื่องพิจารณาอุทธรณ์
ต้องอุทธรณ์ภายใน30 วัน
30 วันครับ ปรากฏว่านายกรัฐมนตรีเห็นเช่นนั้นทำยังไงครับรอบนี้เชิญผบ.ตร.เลยครับ คราวนี้บิ๊กเด่นดำรงศักดิ์
<laughs>
ต้องมาชี้แจงว่าไหนผบ.ตร.ลองบอกหน่อยสิแบ่งงานกัน4คนนะใครฝีมือเป็นยังไงอาวุโสเป็นเช่นไรผลการทำงานเป็นแบบไหนครับ
ครับ
ผบ.ตร.คนปัจจุบันชี้แจงครับว่าแบ่งงาน4ตำแหน่งแต่ละคนสำเร็จสำเร็จสำเร็จแต่ ภาวะความเป็นผู้นำ ภาวะการตัดสินใจและผลงานที่โดดเด่นบิ๊กเด่นสนับสนุนบิ๊กต่ออย่างดีเลยครับพี่วี
เมื่อบิ๊กเด่นพูดในที่ประชุมชี้แจงคุณสมบัติและยังอ้างเรื่องของที่แสดงวิสัยทัศน์ด้วยนะ อ้างนะเอามา
อ้างด้วยนะ
อ้างด้วยตอนนี้
ที่แสดงวิสัยทัศน์มาเนี่ย
เอามาอ้างด้วย
โดดเด่นและมีคุณสมบัติในการเป็นผู้นำของตร.ในอนาคตครับ
มาถึงตอนนี้ประธานที่ประชุมคือนายกรัฐมนตรี เศรษฐาทวีสินเลยบอกว่าให้คณะกรรมการ ลงมติอย่างเปิดเผยด้วยการยกมือสนับสนุนข้อเสนอ
ครับ
ผมปรากฏว่า9เสียงเห็นชอบตามที่ท่านนายกเสนอชื่อ
ครับ
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล
ด้วยคะแนน 9 1 และ 2 ครับนี่คือเบื้องลึกแต่ลึกกว่านั้นนายกรัฐมนตรีตอนเสนอนะครับบอกชัดเจน
ถูกต้องครับ
เสนอพลเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเพื่อมาดูเรื่องความมั่นคงและดูแลเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสถาบันตามนโยบายของรัฐบาลครับ
แสดงว่านอกจากเรื่องดูคุณสมบัติแล้วเนี่ยมีพันธกิจ
พันธกิจ
ชัดเจนมาก
ชัดเจนครับ
ครับ
นี่หลังจากนั้นจึงนำมาสู่การลงมติแล้วลงมติอันดับ4แซงอันดับ3แซงอันดับ2แซงอันดับ1ปรึ้งเป็นผู้นำ
ส่วนของป้องกันและปราบปราม
ใช่
แซงความมั่นคงแซงสืบสวนแซงฝั่งบริหาร
เป็นครั้งแรกในรอบ4 คน 5 คนที่ปราบปรามขึ้นมาเป็นผบ.ตร.ครับ
และแน่นอนครับวันนี้เมื่อนักข่าวเจอผบ.ตร.คนใหม่เนี่ยฮะซึ่งต้องรอโปรดเกล้าด้วยเนี่ยมีคำตอบผู้สื่อข่าวว่าอย่างไรครับ
ครับ
สบายใจขึ้นไหมครับการแต่งตั้งผบ.เหมือนจะจบแล้วครับท่าน
อย่าพูดเรื่องแต่งตั้งเลยรอโปรดเกล้าก่อนนะมาส่งหลวงปู่ก่อน
ครับ
ขอเรื่องแต่งตั้งไว้ก่อนนะยังไม่ได้โปรดเกล้านะครับ
วันนี้สบายใจขึ้นไหมครับ
คือไม่มีเรื่องกังวลอะไรเลย
พูดย้ำอยู่สองครั้งพูดย้ำอยู่สองครั้งรอโปรดเกล้าก่อนไม่ได้กังวลอะไร
เป็นไงล่ะ ท่าทีท่าทางผ่อนคลายยุทธการการตั้งผบ.ตร.รอบนี้มันจะเป็นเดิมพันของเก้าอี้นายกรัฐมนตรีและบริบทต่อไปนั่นก็คือองค์กรตำรวจจะเข้มแข็งแค่ไหนในปฏิบัติการลับลวงตา